พช.ชวนเที่ยวงาน OTOP ภูมิภาค 2566 นวัตกรรมแห่งภูมิปัญญา ช้อปชมชิมอิ่มใจในที่เดียว กลับมาอีกครั้งกับงานที่ได้รวบรวมสุดยอดงานหัตถศิลป์อันทรงคุณค่า มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นผลิตภัณฑ์ล้ำค่า จากชุมชนด้วยสุดยอดนวัตกรรม แห่งภูมิปัญญาจากทั่วประเทศ ยกมาไว้ในงานเดียว โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย จัดงาน OTOP ภูมิภาคประจำปี 2566 จะมีการจัดงานจำนวน 5 ครั้งในพื้นที่ 5 จังหวัด ได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทราในวันที่ 3-9 เมษายน จังหวัดลำพูน 22-28 เมษายน จังหวัดบึงกาฬ 1-7 พฤษภาคม จังหวัดนครราชสีมา 8-14 พฤษภาคม และจังหวัดภูเก็ตค่ะในวันที่ 26 มิถุนายนจนถึง 2 กรกฎาคม 2566 นี้ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนเพิ่มศักยภาพผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP การพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยองค์ความรู้และนวัตกรรม และการส่งเสริมช่องทางการตลาดจากระดับท้องถิ่นชุมชน สู่ตลาดระดับภูมิภาค
ครับก็ปีนี้เราใช้ธีมงานว่านวัตกรรมแห่งภูมิปัญญานะครับเราก็จะสื่อสารไปถึงเรื่องว่า ภูมิปัญญาไทยเนี่ยมันถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สำคัญของประเทศนะครับถ้าใช้คำทั่วไปก็คือซอฟต์พาวเวอร์นะครับเราสินค้า OTOP เนี่ยเป็นการนำเอาวัตถุดิบจากพื้นที่ ในหมู่บ้านในชุมชนรวมทั้งภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอยู่กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราเนี่ยมาผลิต สินค้าให้เป็นสินค้าและบริการนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ ถือว่า เราก็มาพัฒนายิ่งขึ้นแล้วมันจนเป็นนวัตกรรมสิ่งต่างๆที่ตอบโจทย์กับโลกสมัยใหม่ก็มีเยอะแยะนะครับก็สิ่งที่เรา จะนำมานำเสนอในการจัดงาน OTOP ภูมิภาคในครั้งนี้นะครับเป็นหลักเป็นหัวใจหลักในการนำเสนอซึ่งสินค้าที่เรามาแล้วก็เป็นสินค้า OTOP ทั้ง 5 ประเภทนะครับ อาหารเครื่องดื่มสมุนไพร ของใช้ของตกแต่งของที่ระลึกนะครับก็มาครบครันจุดละ300ล้านค้านะครับแล้วก็มี OTOP ชวนชิมซึ่งเป็นอาหารดีอาหารเด่นของแต่ละจังหวัดมานำเสนอมาแล้วก็มีการนำศิลปินคนรุ่นใหม่ๆมานะครับมาให้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็นอกจากมาโปรโมทงานแล้วเขาสามารถที่จะ มา เลือกมาได้มาชมศิลปะภูมิปัญญาของประเทศเรานะครับ แล้วก็นำไปเผยแพร่ต่อนะครับ ทั้ง 5 ที่นะครับ เราก็เริ่มจากจุดแรกที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เริ่มจุดแรกวันที่ 3 เมษายนนี้ถึงวันที่ 9 เมษายนนะครับ จุดที่ 2 ที่เราจะไปก็คือจังหวัดลำพูนนะฮะจะเริ่มวันที่ 22 เมษายนนะครับ แล้วก็ไปต่อที่จังหวัดบึงกาฬนะครับภาคอีสานที่เริ่มที่วันที่ 1 พฤษภานะครับ แล้วก็ไปที่จังหวัด นครราชสีมานะครับก็เป็นภาคอีสานตอนล่างลงมาเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภานะครับ แล้วก็ในส่วนของ จุดสุดท้ายครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับดำเนินการในเริ่มวันที่ 26 มิถุนายนครับลานสะพานหินนะครับผลิตภัณฑ์ OTOP เรานะครับ มีแล้วกว่า 220,000 ผลิตภัณฑ์ แล้วก็มีอยู่ทั่วประเทศทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับ ตามโครงการชื่อโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์แต่จริงๆแล้ว1ตำบลเราไม่ได้มี1ผลิตภัณฑ์นะครับ เพราะตำบลเรามีทั้ง 8,000 กว่าตำบลเนาะนะตอนนี้สินค้าเรามี 200,000 กว่านะฮะก็ซึ่ง ในแต่ละตำบลเนี่ยมันก็จะมีสินค้ามีภูมิปัญญา มีวัตถุดิบที่หลากหลาย มันสามารถที่จะผลิตสินค้าและบริการได้มากกว่า 1 อย่างนะครับ เราก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับ แล้วก็ถามว่าเข้าถึงทุกชุมชนยังมีครบทุกชุมชนทุกหมู่บ้านครับนะครับ ก็ฝากเรียนเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนที่ชื่นชอบหรือยังไม่เคยลิ้มลองผลิตภัณฑ์ OTOP นะครับ ไม่เคยใช้ไม่เคยลองขอให้มานะครับ มาชมงานมาชิมมาชมมาช็อปในงาน OTOP ภูมิภาคที่เราดำเนินการทั้ง 5 จุดนะครับ ท่านที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วก็ไปพบกันณจุดที่เราดำเนินการ ท่านที่ยังไม่เคย ได้ใช้สินค้า OTOP ขอได้โปรดนะครับ ไปทดลองใช้สินค้า OTOP ซึ่งเราขอการันตีว่าเป็นสินค้าที่ เรา การันตีเลยว่าเป็นสินค้าที่ดีไม่แพ้กับสินค้าที่เป็นแบรนด์เนมอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งแล้วราคาก็ไม่ย่อมเยาไม่ได้แพงอีกทั้งยังเป็นเรื่องของการสนับสนุนสินค้าไทยนะครับ ให้เศรษฐกิจเงินทุนเงินมันหมุนเวียนอยู่ในประเทศนะครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับ จุดแรกนะครับจังหวัดฉะเชิงเทราวันที่ 3 เมษายนนะครับขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านนะครับ